ยื่นเรื่องขอวีซ่าเอาเอาข่อยกับเด็กน้อยนะมาพี้โดยที่ข่อยก็บ่เคยมาสวีเดนเลยเด้พี่น้องบ่เคยมาเที่ยวบ่เคย มาอั่น ให้ว่าที่ออกต่างประเทศก็คือไปลาวพี่น้องบ่เคยไปต่างประเทศบ่เคยไป อัน ไกลจากบ้านเลยพี่น้องไกลสุดก็คืออัน กรุงเทพนั่นล่ะพี่น้อง เราอันต่างประเทศก็คือไปลาวนั่นล่ะจ้ะ ที่นี่อัน พ่อใหญ่ก็ ยื่น เอกสารขอ วีซ่า มา พาครอบครัวมาอยู่พี้ เราก็ยื่นผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะจ้าพี่น้อง ก็รอ รอเอกสารรออนุมัติอยู่ประมาณ สามเดือนพี่น้องสามเดือนกว่าๆนี่ล่ะจ้าที่นี่เขาก็ ทางสถานทูตสวีเดนเขาก็แจ้งกลับไปบอกว่า ขาดเอกสารอัน ตัวหนึ่งคือแบบว่าข่อยว่ามันหลายใบนะพี่น้องตอนอัน ใบที่ข่อยรับรองอัน ที่ที่ศาลอนุมัติให้ข่อยเป็นผู้ดูแลบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะจ้ะ อัน ข่อยละว่ามันมันหลาย ก็นึกว่าแม่นอันใบที่ทางอำเภอเขาเฮ็ดให้จบแล้วก็คือแล้วจั่งซี้นะเขาก็เลยบอกว่าเขาต้องการคำสั่งจากศาล ที่อนุมัติ นั่นนะให้แปลส่งมาให้เขาแหน่ก็เลยแปลภาษาอังกฤษส่งไปให้เขานั่นละจ้าพี่น้อง ก็บ่บ่พอเดือนแล้วจ้าเขาก็เอิ้นมาเอิ้นเฮามาสัมภาษณ์แต่นี่ พอ มามาสัมภาษณ์อยู่อันสถานทูตสวีเดนอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้อง อันเขาไปสัมภาษณ์เขาก็บ่ให้พ่อใหญ่เขาไปนำเด้ ทีนี้เขาก็ไปถามเฮาเนาะว่า อัน เจ้าสิไปอยู่สวีเดนน่ะเจ้าสิไปอยู่เมืองใด เจ้าเคยไปไป เจ้าของก็เออย้านบ่ผ่านเด้บัดนี้พี่น้องพอเขาเอิ้นมาสัมภาษณ์แบบนี้เนาะ ทีนี้ก็เลยว่าเฮ้อเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้เขาก็ถามว่ารู้บ่ว่าสิไปอยู่เมืองใดก็เลยบอกเขาว่า อันจำเมืองบ่ได้เนาะพี่น้องอันภาษานี่มันก็เอิ้นยากซะบัดทีนี้น่ะ ทีนี้ก็เลยบอกว่า อันขอโทษหลายๆเด้อฉันลืมแหมก็เลยว่าจั่งซี้อัน พนักงานอันอยู่สถานทูตเขาน่ะเว้าไทยเด้พี่น้องเว้าไทยชัดชัดเว้าได้ฮอดลาวพู้นล่ะจ้ะ เว้าภาษาอีสานก็ได้บัดนี้ อันเขาก็เลยถามว่า เจ้ารู้บ่ว่าเจ้าสิไปอยู่บ้านใดเมืองใดที่เขาสิพาเจ้าไปอยู่นี่นะเจ้ามั่นใจเขาได้ส่ำใดอิหยังประมาณนี้นะเขาก็ถามถามเราเนาะพี่น้องบัดนี้ก็โอ๊ยกูผ่านบ่น้อก็คิดเนาะพี่น้องว่าโอ๊ยสิผ่านบ่น้อบาดนี้ก็เลยบอกว่าฉันจำเมืองบ่ได้แหมก็เลยว่าจั่งซี้ฉันจำชื่อเมืองบ่ได้แต่ฉันรู้ตั้งแต่ว่าเขาสิพาฉันไปอยู่ภาคเหนือ อันห่างจากสตอกโฮล์มเมืองหลวงเขานี่ประมาณอันห้าร้อยกิโลเมตรก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ อัน บัดทีนี้ ก็เลยว่าอัน ฉันขออนุญาตออกไปถามเขาได้บ่เขานั่งท่าฉันอยู่ข้างนอกพุ่นเด้พี่น้องยังมีการไปต่อรองกับอันเจ้าหน้าที่เขาอีกเด้ เขาก็เลยบอกว่าบ่ว่าซั่นว่านะบ่ต้องไปถามดอกว่าซั่นว่านะ อันตอบได้เท่าที่ได้เท่าที่รู้นั่นแหละว่าซั่นก็เลยโอ้ยก็คิดว่าที่นี่พี่น้องก็คิดว่าโอ้ยสิผ่านบ่น้อจั่งซี้นะก็เขาก็ถามไปหลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะทีนี้เขาก็มีเอกสารมาเบิ่ง ประกอบกันนะพี่น้องว่าพ่อใหญ่นี่กับเฮาเนี่ย มา รู้จักกันแบบใดมาใช้ชีวิตอยู่นำกันโดนไปจั่งซี้เฮาก็มีรูปอัน รูปถ่ายตอน แต่งงานอันแล้วก็ตอนที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันเนาะพี่น้องอยู่เมืองไทยน่ะพ่อใหญ่เลาจะเป็นคนรอบคอบนะแหมพี่น้องเลาก็ วางแผนไว้ ก่อนหน้านั้นอยู่เดะว่า อัน เลาสิพาอันข้อยกับเด็กน้อยมานั่นน่ะ ตั้งแต่ อัน เดือนแรกที่เลาไปอยู่เมืองไทยนำน่ะ เลาก็ สิอั่นถ่ายรูปเก็บไว้น่ะแหมพี่น้องถ่ายรูปเวลาใช้ชีวิตประจำวันอยู่นำเด็กน้อยอยู่นำกันจั่งซี้แหมพี่น้องเลาก็สิถ่ายถ่ายถ่ายเก็บไว้เดะ ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเออเลามักถ่ายรูปหั้นนะ อันที่นี่พอ มา ถึงบางอ้อก็ตอนนี้ล่ะพี่น้อง เขา ต้องการหลักฐานไหมจ้ะว่า อันพ่อใหญ่นี่มาใช้ชีวิตอยู่นำเฮาแบบใดอยู่กันโดนไปอยู่เป็นครอบครัวจริงบ่จั่งซี้แหมพี่น้องหรือว่าอันประมาณว่าอันมันก็มีหลายแบบเนาะพี่น้องมีเทิงแบบว่า อันย้านอัน ทางอันฝรั่ง มา ตั๋วเอาเฮากับลูกมาขายอยู่พี้จั่งซี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาน่ะ อันข้อยก็มีแต่ลูกสาวเนาะตั้งสามคนเห็นไหมพี่น้อง แล้วทีนี้เทิงอีกอย่างหนึ่งเขาก็คิดว่า ผู้หญิงไทยเนี่ย จ้าง จ้างคนสวีเดนนี่ไปแต่งงานนำแล้วก็ให้เอามาอยู่พี้นะแหมพี่น้องมันก็มีมีหลายแบบเนาะจ้ะ ทีนี้เขาก็ถามไปหมดทีนี้เขาก็หาหลักฐานหยังไปพ่อใหญ่นี่เลาเตรียมไว้หมดพี่น้อง เลาก็ถ่ายถ่ายรูป อัน เลาอั่นถ่ายรูปแล้วเราเก็บเก็บใส่คอมไว้แล้วเราก็อั่นปริ้น ออกมาน่ะแหมพี่น้อง แล้วก็ถือไปหั้นแหมเลาก็เอาให้เขาเบิ่งหมดจั่งซี้นะว่าเออมาใช้ชีวิตนำกันจั่งใดเทิงก็ มีใบทะเบียนสมรสนำน่ะเนาะพี่น้อง แล้วก็พ่อใหญ่เลาไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็ก่อนที่สิพากันมาพี้ก็ อยู่ตั้งสามปีน่ะเนาะพี่น้องมันก็เลยบ่มีปัญหาหลายแต่เจ้าของน่ะก็ที่ตอบบ่ได้ อันบางข้อที่เขาถามน่ะก็คิดแล้วบัดนี้พี่น้องว่าโอ๊ยสิผ่านบ่น้อน่ะนะ อันกับอันเด็กน้อยจั่งซี้เขาก็แยกสัมภาษณ์เด้พี่น้อง แต่ไอ้ไอ้โตน้อยน่ะเขาบ่สัมภาษณ์เพราะว่าอัน ช่วงนั้นเอามาก็ประมาณอัน จะห้าปีมั้งพี่น้องเขาก็เลยบ่สัมภาษณ์เขาจะสัมภาษณ์แต่คนคนที่หนึ่งกับคนที่สองน่ะแหมพี่น้อง จั่งใดก็มานำแม่อยู่แล้วเนาะ อัน แฮ่งอัน อันลืมลืมเว้าสู่พี่น้องฟังอีกข้อหนึ่งนะจ้าว่า เป็นหยังคืออยากอัน เปลี่ยนใจอยากมาอยู่สวีเดน คือว่า ตอนแรกก็คิดว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็บ่ได้เดือดร้อนหยัง แต่พอ มอง ไปแล้วเทื่อเกิด เทื่อเกิดว่าเราอยากมาอันสวีเดนภายหลัง ทีนี้ลูกสาวคนใหญ่น่ะก็ อายุก็ใกล้จะสิบเจ็ดแล้วเนาะพี่น้อง ทีนี้ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเออถ้าไปช้ากว่านี้ อันถ้าคนใหญ่เขาอันอายุ สิบแปดปีแล้วเราสิเอาเขาไปนำบ่ได้ก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่า อยู่บ้านก็บ่มีไผแล้วเนาะพี่น้องตายายก็เสียไปหมดแล้วนะจ้ะก็เลยว่าคันคันสิไปก็ฟ้าวไปแต่ตอนนี้เขาสิได้อันมาแบบว่าเป็นลูกติดแม่มาน่ะแม่พี่น้อง ก็เป็นจั่งบุญอีหลีพี่น้อง พ่อใหญ่ยื่นเรื่องยื่นเอกสารอิหยัง ให้ก็ ผ่านหมดน่ะแม่พี่น้องพ่อ พ่ออันเขาสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเนาะบัดเขาสิเว้าเนาะ ก็เลยก็เลยถามเขาเนาะบอกว่าสรุปอัน ฉันสิได้ไปบ่ก็เลยวาจั่งซี้ ถามเขา ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอัน อัน บ่เป็นหยังดอก เอกสารเธอทุกอย่างน่ะผ่านหมดแล้วเขาว่าน่ะ อันที่มานี่ก็คือเอิ้นมาสัมภาษณ์แล้วก็มาตรวจเอกสารอันตัวจริงใส่กับอันเอกสารที่ที่ส่งอันเป็นอันส่งเมลไปอันสถานทูตเขาน่ะแม่พี่น้อง อัน ก็เลยบอกว่าอัน โอ๊ยฉันละตกใจหลายเพราะว่าฉันตอบบ่ได้ว่าฉันสิไปอยู่เมืองใด ฉันเลยย้านฉันบ่ผ่านก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยว่า เจ้าบ่ต้องไปแปลกใจดอก ตั้งแต่ผู้ที่เขาอันเที่ยวไปอยู่แล้วเป็นหลายปีแล้ว อัน ข้อยถามเพิ่นเพิ่นก็ยังตอบบ่ได้อยู่ว่าซั่นว่า อันภาษาสวีเดนน่ะชื่อเมืองเขาน่ะเว้ายากว่าซั่นละว่า อันนับประสาหยังเจ้าบ่เคยไปเจ้าจำได้ข้อยก็งึดล่ะติเลาว่าเนาะ ก็เลยโอ๊ยถึง อันบางอ้อถึงโล่งอกนะพี่น้องทีนี้ก็ พอ เขาตรวจเอกสารตัวจริงเฮาอิหยังเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้ก็ เขาก็ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งบ่พี่น้อง ก็มีหนังสือแจ้งเฮา แจ้งมาหาเฮาว่า อัน ทางอันสวีเดนอนุมัติวีซ่าให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ได้เป็นวีซ่า อยู่ที่ อัน อันสองปีนะแม่จ้าพี่น้อง ก็คือ ยื่นยื่นครั้งแรก แล้วก็ ผ่านเป็นวีซ่าอัน สองปี ได้เลยนะแม่จ้าพี่น้อง คือ บ่ได้มาเที่ยวบ่ได้มาหยังก่อนเลยนะจ้ะ พ่อใหญ่ก็ บอกว่า เออ ตอนตอนนั้นเขาเขาส่งอันหนังสือมาให้ อนุมัติเดือน เดือนพฤศจิกาพี่น้อง แต่ที่นี่ พอดี อันพ่อใหญ่ก็จองตั๋วเครื่องบินอิหยังแล้วก็เลยเบิ่งว่าเราสิไปกันช่วงใด อนุมัติก็ได้อนุมัติได้หน้าหนาวพี่น้องเอ้ยหิมะหลายบัดทีนี้ ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใด บาดนี้ อัน คือสิได้มาหน้าหนาวแท้บาดนี้ ก็เลยเอ้าเป็นจั่งใดก็เป็นกันก็เลยวาจั่งซี้เนาะพี่น้องตั้งแต่คนอื่นเขาไปเขาก็ยังอยู่ได้ก็พากันตัดสินใจ มาพ่อใหญ่จองตั๋วได้อัน เดือน เดือนธันวาพี่น้อง มาวันที่ ยี่สิบสี่ธันวา พี่น้องมาอันคริสต์มาสสวีเดนพอดีพอดีพี่น้อง พากันอันมานะ อัน ลืมอัน ลืมเว้าให้พี่น้องฟังเนาะจ้าว่า ก่อนก่อนที่สิเดินทางมาสวีเดนนะจ้าพี่น้องก่อนช่วง ช่วงไอ้ที่พ่อใหญ่รอยื่นเอกสาร ไอ้ขอวีซ่านะจ้า อัน เจ้าของอันก็ปิดร้านบ่ได้บ่ได้ขายเนื้อย่างแล้วเนาะพี่น้อง ปิดร้านแล้วที่นี่นะ พ่อใหญ่ส่งให้ไปเรียนอัน ผู้ซอยพยาบาลพี่น้องเพราะว่าอัน เราบอกว่าถ้า สิมาอยู่สวีเดนน่ะ อัน ภาษาน่ะ เฮาก็บ่ได้อยู่แล้วจั่งซี้นะแล้วมันสิหางานยากนำจั่งซี้นะแล้วงานที่มันหลายที่สุดคืองานดูแลผู้สูงอายุพี่น้องเพราะว่าเขาต้องการบุคลากรหลายอันนี้จ้ะ ทีนี้พ่อใหญ่ก็เลยอัน ส่งอัน ไปเรียนอันผู้ซอยพยาบาล อันที่หลักสูตรอัน อันหกเดือนนะแม่พี่น้องจ้าพี่น้อง สิแล้วง่ายบ่จ้าเนี่ยตอนนี้เวลาอัน สามทุ่มสี่สิบจ้าพี่น้อง ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้จ้า อันมืดอยู่แต่ก็ บ่บ่เชิงว่ามืดปานใดพี่น้องประมาณนี้จ้าสามทุ่มสวีเดนพี่น้อง พอดีอัน แบตโทรศัพท์หมดแม่พี่น้องก็เลยได้ไปหาอัน ไอ้สายชาร์จมาชาร์จนะแม่จ้า บอกไปฮอดไสแล้วล่ะเฮ้อพี่น้อง ต่อพี่น้องต่อต่อ เรียนจบแล้วนะพี่น้อง การได้ไปทำงานอยู่กับอัน โรงเรียนที่เจ้าของเรียนน่ะล่ะจ้าพี่น้องอันโรงเรียนผู้ซอยพยาบาลอันสิริบรรจงบริบาลอยู่อุดรนะจ้า ก็เลยอัน ได้ไปเฮ็ดงานอยู่นำอัน ผอ.เพิ่นประมาณอัน ประมาณครึ่งปีนะจ้ะไปเป็นอันเจ้าหน้าที่อัน แนะแนวตามโรงเรียนนะแม่พี่น้อง กะ ตื่นเช้ามากะ เข้าไปอันโรงเรียนเสร็จแล้วก็ไป เอาเอกสารกะขับรถไปตามโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่พี่น้องเอ้ยจังหวัดอุดรข่อยว่ามันข่อยไปหมดทุกอำเภอก็แม่นตอนข่อยเป็นเฮ็ดงานเป็นอัน เจ้าหน้าที่แนะแนวอันของโรงเรียนอัน สอนอันผู้ซอยพยาบาลนี่ล่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งข่อยว่าแม่น ข่อยไปอัน อัน หลายอำเภออยู่พี่น้อง ว่าแม่นรู้จักหมดแล้วอันในจังหวัดอุดรนะจ้ะกับอันจังหวัดใกล้ใกล้เคียงจังหวัดอันหนองบัวลำภูจังหวัดหนองคายพี่น้อง ไปฮอดเขตขอนแก่นขับรถแต่ละมื้อนะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า อัน รู้สึกว่ามันมันยาวหลายนะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าเนาะจ้ะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกะจังใดกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อจ้า อ่า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง เฮ็ดกะ แล้วพอดีจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่อยู่เป็นหมู่กันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง